กองบิน 41 ให้เยี่ยมญาติทหารกองประจำการรุ่นปี 63 ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น ที่สนามฝึกกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน 41 นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน 41 เป็นประธานในงานเปิดพิธี และทำการตรวจเยี่ยม การเยี่ยมญาติของทหารกองประจำการรุ่นปี 2563 ผลัดที่ 2 โดยการเยี่ยมญาติทหารกองประจำการใหม่จัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารประจำการใหม่ ทั้งนี้ทหารกองประจำการใหม่ ได้ทำการแสดงฝึกบุคคลท่ามือเปล่า และการฝึกบุคคลท่าประกอบอาวุธ ตามคู่มือแบบฝึกพระราชทาน ที่ทหารกองประจำการได้ทำการฝึกในช่วงเวลา 1 เดือนที่ผ่านมา อีกทั้งยังมีการแสดงอื่นๆ อีกมากมาย ให้ญาติของทหารได้รับชม วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน